พุงล่างหรือพุงหมาน้อย ปัญหาระดับชาติ แก้ยังไงก็แก้ไม่หาย คุมอาหารก็แล้วออกกำลังกายก็แล้ว เอายังไงก็ไม่ออก วันนี้มีคำตอบค่ะ ตั้งใจจะทำคลิปนี้เพื่อแก้ปัญหาให้กับทุกคนที่มีปัญหาพุงหมาน้อยหรือพุงล่างเลยนะคะสองปัญหาที่เกิดหลักๆ ก็คือข้อที่หนึ่งนะคะ กินมากกว่าออกกำลังกาย แน่นอนแหละสะสมเป็นพุงหมาน้อยอย่างแน่นอน กับอันที่สองนะคะ เป็นเรื่องของระบบเผาผลาญนั่นเอง เพราะเนื่องจากคนพยายามที่จะออกกำลังกายหนัก แล้วก็พยายามจะคุมอาหาร มันก็เลยเกิดปัญหาเรื่องระบบเผาผลาญไม่สมดุลกันค่ะปัญหาแรกก็คือว่ากินมากออกน้อย อันนี้เป็นเรื่องปกติเลยนะคะ เพราะว่ากินพลังงานมากเกินไป ร่างกายก็เลยสะสมมาเป็นพลังงานในไขมันช่องท้องนั่นเอง สมัยตอนเด็กๆอะค่ะ เราอาจจะตุ้ยนุ้ยเก็บอยู่ใน body fat ภายนอกร่างกายนะคะ แต่พอเราอายุมากขึ้นเรื่อยๆ มันจะเริ่มเก็บเข้าไปในไขมันช่องท้องนี่แหละค่ะ เลยที่เขาเรียกว่าพุงหมาน้อยนั่นเอง วิธีการอดอาหารนะคะ หรือวิธีการลดมื้อนะคะ ลงไปสุดท้ายแล้วสารอาหารที่ได้กับพลังงานที่ได้เนี่ยร่างกายไม่เพียงพอ สุดท้ายแล้วเนี่ยร่างกายเขาจะปรับระบบเผาผลาญลง แล้วก็รักษาไขมันช่องท้องเอาไว้ค่ะ เดี๋ยวจะอธิบายวิธีหลักการทำงานของระบบเผาผลาญง่ายๆให้เข้าใจนะคะ หลักการก็คือระบบเผาผลาญเหมือนกับตำรวจนะคะ อาหารก็เหมือนกับโจรนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดโจรไม่มีตำรวจก็กลับบ้านกลับกรมไม่ทำงานกันนะคะ แต่ถ้าเกิดโจรออกมาทำงานเยอะนะคะ ขโมยของกันเยอะแยะมากมายตำรวจก็ออกมาทำงาน มันก็เหมือนกับร่างกายของเรานะคะ ระบบเผาผลาญของเราเนี่ยก็เหมือนกับตำรวจใช่ไหมคะ ดังนั้นถ้าเกิดเรามีอาหารมานะตำรวจเนี่ยหรือระบบเผาผลาญก็ออกมาทำงานนะคะ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าอาหารไม่มีก็เหมือนกับโจรไม่ทำงานนะคะ ระบบเผาผลาญเขาก็เลยหดตัวลงแล้วก็กลับบ้านไป ปัญหาของมันก็คือว่าแล้วอาหารที่เรากินเพิ่มเข้าไปเพื่อให้ระบบเผาผลาญทำงานมากขึ้นน่ะมันจำเป็นจะต้องเป็นอาหารที่มีพลังงานต่ำนั่นหมายถึงเป็นส่วนของสารอาหารก็คือโปรตีนกับผักนั่นเองนะคะ หลายคนบอกว่าโอ้โหพยายามกลับมากินสามมื้อแล้ว แต่กินทุกอย่างเหมือนกันเท่าเดิมหมดเลย อันนี้ก็ไม่ได้ผลนะคะ ระบบเผาผลาญทำงานเหมือนกัน แต่สุดท้ายร่างกายก็เก็บไขมันเหมือนกันนะคะ แต่สิ่งที่ถูกต้องก็คือเราจำเป็นจะต้องกินโปรตีนให้เยอะสารอาหารให้ถึงนะคะ ดังนั้นก็เลยจะทำให้ระบบเผาผลาญออกมาทำงานนะคะแต่จริงๆแล้วนะอยากเน้นย้ำนิดนึงนะไม่จำเป็นจะต้องนับแคลอรี่เลยค่ะเพราะว่าคำว่าแคลอรี่มันคือพลังงานเนาะพลังงานเนี่ยมันเกิดมาจากอาหารที่เป็นพลังงานเป็นหลักนะคะแต่ถ้าเกิดเรากินสารอาหารเพียงพอโปรตีนกับพืชหรือโปรตีนกับผักนั่นเองนะคะมันส่งผลทำให้ร่างกายเนี่ยได้รับพลังงานน้อยดังนั้นเนี่ยไม่จำเป็นเลยค่ะต้องคำนวณแคลอรี่ให้เครียดวุ่นวายกันเกินไปก็เน้นของการกินโปรตีนกับสารอาหารให้มากขึ้นแค่นั้นนะคะระบบเผาผลาญเราก็เพิ่มขึ้นแล้วคราวนี้บางคนบอกว่าอ้าวแล้วทำ ไอ เอฟ เนี่ยมันไม่ได้ช่วยหรอคะมันอาจจะทำให้ระบบเผาผลาญพังได้งั้นหรอจริงค่ะเพราะว่าบางคนทำ ไอ เอฟ แบบผิดวิธีค่ะโดยการกินลดมื้ออาหารลงนะคะสำคัญมากๆเลยพอลดมื้ออาหารลงจำนวนอาหารมันก็น้อยลงพอจำนวนอาหารน้อยลงแล้วเราไปออกกำลังกายหนักอันนี้แหละค่ะที่มันจะส่งผลทำให้ระบบเผาผลาญเริ่มมีปัญหาแต่อย่างพี่ออยนะคะทำ ไอ เอฟ เนี่ยมาหลายปีมากๆเลยคำว่า ไอ เอฟ เนี่ยจำไว้นะคะมันคือแค่การกำหนดเวลากินกับเวลาไม่กินแต่สารอาหารที่อยู่ในช่วงเวลาที่กินเนี่ยนะคะมันต้องถึง ดังนั้นเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องบอกว่าเนี่ยทำ ไอ เอฟ แค่สองมื้อเออทำสองมื้อถ้ากินสารอาหารครบก็โอเคค่ะแต่ถ้าลองดูนะคะถ้าเกิดกินสารอาหารไม่ครบนะคะร่างกายก็จะหดระบบเผาผลาญลงแล้วก็รักษาพุงหมาน้อยเอาไว้นั่นเองนะคะมันก็เลยเป็นวิธีการที่ไม่ถูกต้องคลิปนี้ถ้าเกิดใครยังงงแล้วก็สงสัยว่าตัวเองจะต้องกินยังไงปรับระบบเผาผลาญยังไงลดพุงหมาน้อยยังไงยังไงก็สามารถปรึกษาเราทักมาหาพี่ออยตรงนี้ได้นะคะยินดีเลยเพราะว่าปัญหาแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะวิธีการของพี่ออยเนี่ยก็คือเป็นการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตของเราตั้งแต่วันนี้แล้วก็ตลอดไปนะคะวันนี้ใครชอบคลิปนี้บ้างกดแชร์กดไลค์แล้วก็ให้กับเพื่อนๆที่คนที่มีการศึกษาตรงนี้อยู่นะคะในวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ